เธอไม่ต้องกลัวว่ามันจะดีร้าย Oh baby girl you don't be shy ห่วงเธอเสมอ ที่เป็นแค่
เธออาจจะนอนเล่นกันอยู่ในงาน เล่นไม่ต้องกลัวว่าใครจะมอง เกมหน้าเพื่อนผมอยากเล่นด้วย แต่
I will ensure the Yagami name lives on.
เต็ม แล้ว
เราอาจจะนอนเล่นควันอยู่ในงานเต้นรำ
ลุงครับช่วยแบกเพื่อนผมได้ไหมหรือว่าที่เต็มแล้ว
อะไร ไม่มีสกินเล่นยาก
ลุงวิ่งไปเร็วเกิน
โอ้เขายิงรถถัง
เอ้ยลุงไปดู
ลุง
แบบเก็บชุบแล้วรอโถมรอ แผนมองฟ้า
ไปเปิดคนอย่างนี้
ลุงมีตัว
เจ็บลุงเจ็บตรงมาเจ็บ ตัวเล่นอะไรตัวเล่นอะไรด้วย ลุงระวังหลัง
โอ้ฝั่ง ไปลุง
อย่างเยอะเลยอะ ไม่น่าไปเปิดเขาเลยนะมาวิน นะ
อ้าว
Double kill.
แค่นี้เหรอวะ เก๊แผนมันมีตัวลงใหม่ปะ
ตัวลงใหม่
เขาเห็นมันลงแถวฝั่งนั้น
ลุงเอาซองควงไหมคือลิงผมว่าจะเล่นคนไหน
ขอ
โอเคโอเค
เอ้ยขอเหรียญได้ไหมน้องขอเหรียญ
โอเคโอเคอ่ะเอาซองควงไปเอา
ให้
โอ้
ยิงเป็นไรเกต
เดี๋ยวแค่เอาข้างในก่อน เอาข้างในก่อน
เอ้ยเจอนะลุง ตรงนี้เลย
ว่าลูก
อุ้ยตรงนี้เกตเกตไอ้บอ
ไม่เป็นไรถ้าตายเดี๋ยวชุบ
ต้อง ชุบชุบหน่อย
เอาขึ้นไม่ได้
ในบ้านนั่นน่ะสองตัวเลยลุง ใช่ใช่ เดี๋ยวลงไปเก็บของก่อนลงไปได้เหรอวะ
เอา ผมยังไม่เห็นใครสักคนเลย
ปืนอะไรเหรอลุง เฮ้ยหัวแตกเฮ้ย หัวเข้าหัว179
ผมอ้อมอยู่เนี่ยลุงผมวิ่งเข้าตรงๆเลยเนี่ยแบบ โอ้ ตรงผมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บนบ้าน140 140 240โอเคครับสวย บนเขา
โอ้
Triple kill.
มันขึ้นไปยังไงอ่ะ
ตาย ชุบหน่อยเบอร์สาม เบอร์สามชุบได้ไหมอ่ะ ยา เอาตาย
โอ้โห ผีก็ถูกไม่ทัน
ชุบก่อนได้ไหม เออ ถ้าคือแบบก็หมดเลยคือตายหมดเลย
กดยาสูบไม่ทัน ฝากเอาคืนด้วย ผมกดไลค์ให้แล้วนะ
กดไลค์ให้ผมหรือยัง
กดแล้วกด กดผมอยู่ชั้นสองอะลุง เนี่ยสมผม ว้าย
มีตัวเล่นสไนด์มาอุ้ยพี่เขาโดนพี่เขาโดนลุง พี่เขาโดนแล้ว
เขาโดน
พี่เขาโดนเปิดมันเป็นอะไร
เขาโดนแล้ว
บนบ้านบนบ้านบนบ้านมี ได้ยินเสียงเท้า
ตีไหมเนี่ย เหมือนจะตีเลย
ยาดีครับเพื่อน
ตี ตัวด้วย
ยาหน่อยครับ ขอยาหน่อย
เอางานเข้าลุงหนวดครับ มีสายโทรเข้ามาพอดีครับ โทรมาจังหวะตอนลุง stream พอดีเลย
เกมนี้ยังไม่ได้สักคิวเลยเกมนี้
ดูครับยังดีมีเพื่อนมาซ้อนครับ
เอ๊ะตั้งหลายคิวเลย ผมขอขึ้นด้วย ก่อนผมเล่นสไลด์เลยผมเอาสไลด์ไปเล่นไฮไลท์
แม่อย่างเร็วครับ ชุบเสร็จวิ่งหนีเลย เอ้า เอา เรียบร้อยครับ โอ้โห เกจังทำลุงแล้วครับ ชุบเสร็จคนอยู่ต่อหน้าต่อตาเกจังก็โหนสลิงหนี
โอ้โหอย่างชอบเลยอ่ะ
ไม่น่าเลย เกจังไม่น่าทำกับลุงแบบนี้นะครับ
ลุงถ้าผมเข้าผมโดน
ใครยิงลุงผม คนละต้อง
เป็นแน่ๆไม่เสียแน่
มีตัวโดดมา โอนมาแล้ว ลุงมานี่ลุง เลือกไปดีฮ่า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  มีซองยาด้วยลุงอยู่นี่
ผม ลุงก็เหลือแค่นี้เลย โอ้ไม่มีเพื่อนเลย
กินแล้วลุง ลุงในบ้าน
ไม่น่า
ไม่เป็นไรผมชุบ เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบลุง ลุงอะไรไหมเดี๋ยวผมทิ้งให้มีเหรียญอยู่1,300ต้องมาหาผมลุงลุงอย่า หลังเข้าหลังเข้า อู้พวกเราเสียเปรียบมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ลุงขอบคุณมากเลยลุงอย่าไปกลัวลุง
อืม
หลังเข้าหลังเข้า
ข้างบนเหรอ
หลังเข้าหลัง
ยิงไม่ได้อ่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เจอแล้ว
ตอนนี้ผมแบกทุกคนอยู่
เป็นช่วงบ่ายนะครับ
ชุบลุงไม่ต้องห่วง พี่กดตายแล้วลุง
เปลี่ยนเยอะ
I will ensure the Yagami name lives on.
เฮ้ยผมมันชุบกับปืนเหรอลุง
เปลี่ยนเยอะเกิน
เหรียญ2 บาทกับ4เหรียญ
โอ้โหโอ้โห ของนะคะโคตรเถื่อนเลยเอ้ยข้างล่างข้างล่าง วินวินวิน วิน มียาไหม มียาไหมเรามียาไหม
Quadra kill.
มียาไหมขอยาหน่อย
ทุกคนทำ
เรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ยดียาเฉย
140
จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP นี้ กับภารกิจแบกแรง FC นะครับ แต่ถ้าดูไปดีเกมนี้ลุงหนวดไม่ได้แบกแรง FC ครับ FC เป็นคนแบกลุงครับ น้องนาวินครับ ชุบเก่งจริงครับ เกมนี้ต้องยกให้เขา ยกเครดิตให้น้องเขาจริงๆครับ
ลุงเขาจะไป
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้กับ
ตัดผม
ลุงอย่าลืมมาเล่นนะ
เจ้านาวินด้วยนะครับ FC ลุง 12 ขวบคนนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอตัวก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ